มาดูพลังงานของคนที่คุณคิดถึงวันนี้นะคะ มาดูพลังงานของเขาว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยังคงเหมือนทุกวันไหม มีความคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่า ลืมกันไปแล้ว พลังงานของคนที่คุณคิดถึงนะคะ สามไม้ หกไม้ The World Lover ห้าไม้ หนึ่งถ้วย สิบดาบ เจ็ดถ้วย เด็กเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ พลังงานของเขาวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ โอเค อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ว่าพี่หมอจะ เล่าออกมาให้ตรง กับหน้าไพ่มากที่สุดนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นภาพตรงนี้นะคะว่าพลังงานของเขาที่มีต่อคุณวันนี้คืออะไรนะ มันยังมีไพ่ Lover ขึ้นมา บางคนอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติได้นะคะ หรือว่าเป็นรักทางไกลได้ในหน้าไพ่นี้นะ หรือว่า อาจจะเห็นกันทุกวันอยู่ แต่ว่ามันมีความรู้สึกห่างเหินก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น The World เนาะ คือมันมีความห่างความไกลความห่างเหินอะไรก็ได้ค่ะ ตอนนี้พี่หมอเห็นว่า พลังงานของเขายังคงคิดถึงคุณ ยังแอบส่องชีวิตคุณ ยังอยากกลับมา บางคนนะคะ คือยังอยากกลับมา ยังเห็นคุณเป็นคนรักอยู่ มันมีไพ่ Lover แล้วก็หนึ่งถ้วย คือยังเห็นคุณเป็นคนรัก แล้วก็ยังรักคุณเหมือนที่เขาเคยรักค่ะ แต่ถามว่าแล้วเขาออกไปทำไม เขาไปทำไม เขาหนีออกไปทำไมประมาณนี้นะคะ คือพลังงานของความรัก มันไม่ได้หายออกจาก การหนีออกจากชีวิตของคุณ นะคะ ถ้ามีคนตั้งคำถามแบบนั้นนะ ก็เหมือนความคิดถึงของคุณที่รู้ว่าเขาไม่อยู่แล้วคุณก็ยังคิดถึงเขาประมาณนั้นนะคะ มันเหมือนกัน ความรักของเขาที่มีต่อคุณก็คือยังมีอยู่ พี่หมอเห็นแบบนั้น ความฝันที่เขาเคยพูดกับคุณหรือว่าสัญญาอะไรกันไว้ ก็ยังนึกถึงอยู่ คือประมาณว่า ถ้าตอนนี้เราอยู่ด้วยกัน เราไม่มีปัญหา เราไม่มีประเด็นกัน ทุกอย่างก็คง ทำตามฝัน ทุกอย่างก็คงดำเนินต่อไปเหมือนที่เราเคยสัญญากันไว้ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าพี่หมอเห็นการแอบส่องชีวิตของคุณแน่นอน คนคนนี้นะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณบล็อกทุกช่องทางแล้ว เขาสามารถส่องได้นะคะ ทุกวันนี้ทำได้ง่ายมาก วิธีส่องนะ และอีกอย่างก็น่าจะ ถาม กับคนที่คุณรู้จักคือในหน้าไพ่บอกว่า มันมีการส่องจริงๆนะคะ อาจจะถามเรื่องราวของคุณจากคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะ เขาเห็นว่าคุณตอนนี้ชีวิตดีขึ้นนะคะ คุณไม่ได้โหยหาเขา แต่คุณก็ยัง อาจจะบอกเรื่องราว ผ่านเพลงหรือว่าโพสต์อะไรถึงเขาบ้าง เขายังรู้สึกถึงว่าคุณยังคิดถึงเขา เขารู้นะคะ แต่ว่าความผิดหวังความเสียใจที่เขาทำกับคุณ เขาก็ยังโทษตัวเองอยู่ว่าเขาไม่น่าทำกับคุณแบบนั้น พลังงานยังมีแบบนั้นอยู่นะ ยังมีความผิดหวัง ยังมีความเสียใจ แล้วก็ ยังโทษตัวเอง แต่ว่าเขารู้ว่ามันผิดพลาดไปแล้ว บางคนอาจจะ ดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วบางคนอาจจะเป็นความห่างเหิน ไม่ได้พูดไม่ได้คุย แล้วมันมามาหายหายไปไปกลับกลับแบบนี้ แล้วคุณก็ เลิกติดต่อกับเขาประมาณนี้ก็ได้ค่ะ คือมันมีพลังงานของคนที่อยู่ไกลๆแล้วคิดถึงคุณ ตอนนี้นะคะ แล้วเพราะว่ามันมีความขัดแย้งด้วยนะในหน้าไพ่นี้นะ อาจจะเป็นแบบพลังงานหลากหลายนะคะ มันมีการ แทงข้างหลังเห็นไหมคะ แล้วก็มีความขัดแย้งก็มี คือทะเลาะกัน แล้วก็ตัดจบกันไปประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันมีการแอบส่อง อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ยังยังจับคุณไว้อยู่อ่ะ ยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์ คือแล้วก็ยังเห็น อยากกลับมา มันมีความคิดถึง อาจจะ อยากกลับมา บางคนอาจจะหมายถึงไม่ตัวไม่ได้กลับมา แต่ว่าใจของเขายังถึงคุณอยู่ ยังเชื่อมโยงประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ก็พลังงานของเขาก็ยังมียังมีคุณอยู่ เต็มหัวใจของเขานะคะ ยังไม่ได้ลืม บางคนอาจจะรอการเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วย ก็ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The World ที่ มันจบลงไปแล้ว มันเป็นศูนย์ไปแล้ว แต่ว่ามันมีการอยากกลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้ค่ะ คือยังมีพลังงานหลากหลายมากๆในนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ